สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเก ทราบกันไหมครับว่าเอ็นตัวไหนที่ทำให้เรานิ้วเท้าเก ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายว่าเอ็นตัวไหนที่ทำให้นิ้วเท้าเราเก และวิธีการดูแลและรักษาว่าเราควรทำอย่างไร เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับสำหรับเอ็นที่มีผลกับการยึดหรือการที่เป็นมากขึ้นหรือน้อยลงของตัวนิ้วเกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของกล้ามเนื้อในกลุ่ม adductor ที่เป็นกลุ่มที่เกาะจากเท้าเนี่ยครับมายึดกับประมาณตรงหัวนิ้วโป้งเรานะครับยิ่งนิ้วเท้าเกโครงสร้างเรายิ่งคดเท่าไหร่เนี่ยเอ็นตัวนี้ก็จะยิ่งยึดเข้าไปเรื่อยๆนะครับในการดึงรั้งวิธีการที่ทำให้ชะลอการเสื่อมของตัวเอ็นหรือว่าลดการยึดของตัวเอ็นเพื่อป้องกันไม่ให้นิ้วเกนั้นเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราควรจะมีการยืดของตัวเอ็นชนิดนี้นะครับซึ่งวิธีการหลักๆก็คือการใช้ยางนะฮะอาจจะเป็นยางยืดนิ้วเท้าเกหรืออาจจะเป็นในกลุ่มของนุ่มฟ้า night splint ที่ทำให้เอ็นตัวนี้นั้นยืดนะครับเพราะปกติการทั้งเดินหรือว่าทั้งอยู่ปกติของเราเนี่ยเอ็นตัวนี้มักจะอยู่ในท่าที่ยึดเนื่องจากโครงสร้างของเราเนี่ยอยู่ในท่าที่ไม่สมดุลนะครับพอไม่สมดุลปุ๊บเอ็นตัวนี้ก็จะคือยึดไปเรื่อยๆแล้วก็ยึดไปเรื่อยๆจนนิ้วเท้าเกไปเรื่อยๆได้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเกนะครับ แนะนำหมั่นเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเอ็นที่ชื่อว่า Adductor hallucis นะครับ ส่วนท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์ยืดหรือนุ่มฟ้า สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ